มัวก็กำลังตามตามมาครับ
นะ นัดนี้นะนัดสุดท้ายของวันนี้นะ
ต้องของ Academy มีการปั้นเด็ก
เราจะเอาถ้วยกลับบ้านไหมถามก่อน
ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ ตั้งแต่เยาวชน
สู้เปล่า เล่นอย่างที่ซ้อมเล่นให้สนุกแล้วก็สู้ทุกคนนะพร้อมไหม
ห้าหกขวบขึ้นไป วันนี้
อ้าวเริ่มเลย
วันนี้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศครับ
ไปเร็ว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 
อ่ะนักกีฬาหมดตรง เดิน เออไม่เป็นไรเดินก่อนครับเดี๋ยวค่อยใส่
เอาไอ้ ไป
หัวหน้าทีมมาหัวหน้าทีมมา
บ้าหมาไปไหนไอ้บ้าไปหาโค้ชไปหาโค้ช
จับมือ
ไปหาโค้ช ไปหาโค้ช
ฮะ เขาเด็กแฟนของ
นี่ของจริงเอาครับคนนี้ครับโฟโต้ครับสิบเอก ลาลูก้าฮะ เด็กหกด้วย คนนี้นะครับคือทีเด็ดนะครับจะเข้าหรือเปล่าตื่นเต้นมากอัดคลิปเลยตู
หยิบเลย ไม่มีฝีมือก็มาหยิบเอามาหลอกเอามามาลอยเอาแถวนี้แหละ
นี่ครับผู้รักษาประตูของหงแดงไอดอลก็คืออลิสันเบเกอร์นะครับ ส่วนจอมยิงเป็นจูเยสครับโอ้โห